ที่ผ่านมาก็เจอแบบนี้เหมือนกัน
ถ้าพระดีเนี่ยนะ
ถามว่าทำไมวันนี้ไม่มีใครไปทำบุญเลยล่ะมาขอกฐิน ถามว่ามีพระกี่รูป3 รูป 3 รูปมาขอกฐิน
โอ้
อาจารย์หลวงปู่ไม่บอกเนี่ยไปเปิดวินัยดูที่กฐินอากาศนี่ว่ายังไง
ก็นี่ไงพระมาขอเองไง
แล้วกฐินต้องพระกี่รูปหลวงปู่
อ่า
อ้าวนี่
อ้
ค่ะ
วินิจฉัยหน่อย
าวขอความรู้เลย
คือถ้าไปดูกฐิน
กฐินค่ะ
เออ
อากาศนี่จะพูดไว้ชัดเลย
เออ
บอกว่าอย่างนี้อ่านพระไตรปิฎกให้ฟังเลย
เออเออ
ทรงอนุญาตให้สวดประกาศพระมอบผ้ากฐินให้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเป็นการสงฆ์
อืม
ก็แปลว่าหนึ่งองค์หนึ่งเป็นคนรับผ้า
อืม
อ่ะ
อีกสี่รูปเป็นสงฆ์เพราะฉะนั้นต้องมีห้ารูปขึ้นไป
อืม
อ๋อ
ห้ารูปขึ้นไป
คือสงฆ์เนี่ยเดี๋ยวทำความเข้าใจกับญาติโยมชาวบ้านก่อนว่าสงฆ์เนี่ยมีสองชนิดคือ
อ่า อ่า
พระภิกษุสงฆ์ที่เป็นองค์สมมุติเรียกว่าสมมุติสงฆ์ซึ่งมีตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปคือพระธรรมดาเราเนี่ย
อ่าทั่วไป
แต่พระภิกษุสงฆ์ที่เป็นไม่ได้สมมุติเป็นพระอริยสงฆ์ก็ตั้งแต่พระโสดาสกิทาคาอนาคาหรืออรหันต์องค์ใดองค์หนึ่งก็จัดว่าเป็นสงฆ์เพราะเป็นพระอริยเจ้า
อ่า
อันนั้นเรียกว่าพระอริยสงฆ์
อืม
แต่พวกเราสามัญอย่างนี้เขาเรียกว่าสมมุติสงฆ์
อ๋อ
เมื่อสมมุติสงฆ์เนี่ยพระพุทธเจ้าจึงกำหนดว่าเวลาจะทำสังฆกรรมต่างๆเนี่ยต้องประกอบไปด้วยบุคคลเรียกว่ากลุ่มบุคคลหรือคณะบุคคล
กลุ่มบุคคลคณะบุคคล
เรียกว่าสี่รูปขึ้นไปสี่รูปนี้เป็นสงฆ์ถ้าจะมีการสวดยติจตุตกรรมหรือสวดให้กรรมวาจาใดๆก็ต้องมีอีกหนึ่งรูป
ก็ต้องห้า
ทำหน้าที่สวด
ถึง
อ๋อ
แม้กับว่าปัจเจกนะที่เป็นอริยะเนี่ยเรียกว่าสงฆ์แต่ในการทำพิธีกรรมย้อนไปดูพระไตรปิฎกนะ
ก็ต้องใช้สี่รูปขึ้น
ห้าสี่รูปขึ้นเหมือนกัน
ถ้าเป็นสังฆกรรม
อ๋อ ถ้าอย่างนั้น
แต่ ว่าด้วยคุณธรรมเนี่ยนะองค์เดียวก็เป็นสงฆ์แต่ว่าด้วย
ใช่ ด้วยสังฆกรรม
พิธีกรรม สังกรรมต้องห้าเหมือนกัน
พิธีกรรม
ต้องห้าเหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นเมื่อกี้หลวงปู่บอกมีอยู่3 องค์ก็
ไม่ได้
ไม่ได้
ก็
ไม่ได้
ก็ได้กฐินไม่ได้
มาขอกฐินฉัน
อ๋อ
อืมโถค่ะ
<laughs> เป็นเช่นนี้แหละ
มาขอกฐินฉัน
นี่ผมจะบอกเรื่องตลกให้ฟัง
ค่ะ
อ่า
มีพระสามองค์ไม่เป็นไรเอาวัดโน้นมาสององค์
นี่ก็ถามไง
อ๋อ
อ่ะ
ทางแก้เหรอ
ก็ถามไปไง ก็ถามไปไง
ถามว่าได้ไหมไม่ได้
อ่ะยืมไม่ได้อะค่ะ
ก็ถามว่าแล้วมันจะสวดได้เหรอ
เพราะในนั้นบอก
ก็พระจากที่อื่นมาอีก2 ก็ไม่ได้
ไม่ได้เพราะในนั้นบ้อกว่า
ไม่ได
<coughs> ผู้ที่มีสิทธิ์รับกฐินนี่นะต้องจำพรรษาครบพรรษาในวัดนั้น
อ๋อ
อ๋อจำ
ในวัดนั้นนะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
พรรษาในวัดนั้น
เพราะเขามีอานิสงส์พรรษา
แม่
อ
อยู่
ในวัดนั้น
ืม
อานิสงส์ผู้จำพรรษาอยู่ในอาวาสนั้นเนี่ย
เออ
อืม
ต้อง ไม่ต่ำกว่า ห้ารูปจึงจะรับกฐินได้
แล้วในวัดนั้นนะต้องไม่ขาดพรรษาด้วยนะ
อ่า
อ
ถ้าขาดพรรืษาไปอยู่ที่อื่นเกิน
ม
เกิน7 ราตรี
อืม
ก็ถือว่าเป็นการขาดพรรษาไม่ได้สัตหะไป
หรือถ้าไม่ใช่ตัดต่างหากวันเดียวก็ขาด
อืม
เนี่
อย่างที่ฉันไปทำครัวในชั้นสัตหะนะ
ย
อ่า
อ่ะแล้วอย่างนี้ทำยังไงอะคะ
มันเป็นอย่างนั้น
ไปครั้งละ 3 วันแล้วก็กลับมาฉันไปจันทร์
หลวงปู่ อ๋อแล้วกลับ
อังคารพุธก็กลับมาแสดงธรรมแล้วก็ก่อนจะมานี่ก็ไป
ค่ะ
นี่ไง
คืนวันอังคารก็ไปนอนที่วัดไง
อ๋
นี่ไง
อ๋อ
แล้ว
อ
ไม่ให้มันขาด
ก็เดี๋ยวพอออกจากนี่เดี๋ยวก็กลับไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่า
แล้วก็จันทร์อังคารกลับ
ค่ะ
อ๋อ
ก็หมุนเวียนกันอยู่เงี้ยอาสาว
ต้องบริหารเวลา
เพราะในนี้เขียนไว้ชัดเลยนะ
อ๋อ
โดยตั้งยติหนึ่งครั้งตรวจประกาศขอความเห็นชอบหนึ่งครั้งเรียกว่ายติสุตกรรมก็แปลว่าอะไรแปลว่าสงฆ์5รูปขึ้นไป
ค่ะ
4รูปมอบให้1รูปรับ
อืม
นะ
อืม
ถึงจะเรียกว่ากฐิน
เรียกกฐินได้
อ๋อเรียกกฐิน
จึงจะถูกต้อง
แล้วกฐินเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่อย่างเดียวนะเขามีมหากฐินกับมีจุลกฐิน
จุลกฐิน
อ่า
ค่ะ
เป็นยังไง
ชนิดของกฐิน
ต่างไหมคะ
มหากฐินก็คือกฐินที่ประกอบไปด้วยคหบดีจีวรใช้คำว่าคหบดีจีวรคือจีวรที่ประกอบไปด้วยพระคหบดีนำมาถวาย
อืม
อ๋อ
ซึ่งนางวิสาขาเนี่ยจำได้นะอยู่ในวิสาขาสูตรเนี่ยนะ
อ่ะ
ค่ะ
เป็นผู้ถวายเป็นรายแรกของโลก
อืม
เรียกว่ามหากฐิน
อืม
เรียกว่าจุล
แต่จุลกฐินนั้นน่ะ จุลกฐินดินางวิสาขาถวายจุลกฐิน
อ่า
เขาประกอบไปด้วยคือเอาผ้าเนี่ยมาคือเอาฝ้ายมาปั่น มาทอแล้วก็มาเย็บมาย้อมให้เสร็จภายในวันกับคืนหนึ่งคือ24ชั่วโมง โดยใช้ไม้สะดึงที่คือใช้ไม้สะดึงที่ประกอบไปด้วย
อ่า
เป็นไม้กฐินนั้นหรือไม้กฐินรั้วบ้านตามรั้วบ้านเอามาทำเป็นไม้สะดึงแล้วก็เอาฝ้ายเอาด้ายมาทอจนกลายเป็นจีวรหรือสบงผืนใดผืนหนึ่ง
อ่า อ๋อ อ๋อ
อย่างนี้เขาเรียกว่าจุลกฐิน
จุลกฐิน
ส่วนมหากฐินเนี่ยก็คือกฐินที่ไปเอามาจากที่ต่างๆ
อืม
เช่นซื้อมาเก็บมาหรือชาวบ้านมาถวาย
อ๋อ
ผืนใดผืนหนึ่งนะไม่ใช่ไตรจีวรครบ3ผืนไม่ใช่ไตรจีวรไตรจีวรเนี่ยเขามีสบงจีวรและก็สังฆติ
อืม
แต่ผ้ากฐินเนี่ยเวลาเขาสวดเนี่ยพระท่านจะสวดผืนเดียว
อืม
เช่นสวดเป็นจีวรเป็นกฐินหรือสวดสบงเป็นกฐินหรือสวดสังฆติเป็นกฐิน
ส่วนใหญ่นะในวัดปัจจุบันเนี่ยจะทำสบงเพราะมันง่ายตัวมันเล็ก จีวรน้อย เท่าที่พบมา
ผืนมานั่งทอจีวรก็3 วันยังไม่จบเลย
ส่วนมากเป็นสบงเนี่ยแล้วเพราะในนั้นเขียนชัดเนี่ย
ใช่
อ่า
ต้องทำให้เสร็จนะหนึ่งนะมีขีดประมาณซักผ้ากะผ้าตัดผ้าเย็บเนา
โอ้โห
เย็บลมตะเข็บเป็นต้นต้องเย็บยอมไม่ทำเสร็จในวันนั้น ต้องทำให้เสร็จในวันนั้นนะ
ไอ้นี่คืออะไรของพี่มาศอะไรละเอียดเยอะขนาดนี้
เดิน เข้า โลตัสซื้อเลยได้ไหมคะ
เออ
นี่คือพระไตรปิฎก
พระไตรปิฎก
อ๋อพระไตรปิฎก
ว่า
ระบุในพระไตรปิฎกเลย
อันนี้เขาเรียกจุลกฐินไง
นี่ไง
จุลกฐิน
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกว่ากฐินขันธกะ
อ่า
ว่าด้วยการทำจิตกฐิน
แล้วไอ้แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้ทำกันแล้วเ
อ่า
อ่
ค่ะ
พราะเหตุผลว่ามันยุ่งยากและ
า ก็ไปซื้อเอา
ค่ะ
กระบวนการที่จะพระมานั่งทอผ้าใช้เนี่ยพระ
อ่า
ค่ะ
ทอไม่เป็น
อ่า
แล้วชาวบ้านจะมาทอยุคปัจจุบันเอาคุณทอเป็นไหมล่ะ
ก็ ไม่เป็นหรอกครับ
ไม่เป็นค่ะ
เมื่อไม่เป็นก็ต้องไปหาวิธีเขาก็เลยต้องไปหา
ร้องเพลงได้ทอไม่เป็น
เขาเรียกว่ามหากฐินคือกฐินที่จัดหามาด้วยกระบวนการต่างๆ
จัดหามาจากหลายที่
แต่
อ๋อ
ในวัดใหญ่ๆที่เป็นวัดหลวงนะเขาจะมีจีวรอยู่หนึ่งอันแล้วก็มีผ้าขาวอยู่ผืนหนึ่งที่ทำสบงได้แล้วก็มาตัดเย็บย้อมอย่างนี้วัดใหญ่ๆอย่างนี้อย่างวัดโสมวัดเทพวัดมงคลยังมีอยู่
อ่า หมายถึงยังทำเองอยู่
ทำเองอยู่แต่ว่าเอาผ้าสำเร็จรูปมาไม่ได้ทอผ้าสำเร็จรูปเป็นผ้าขาวมาตัดเย็บย้อมเสร็จแต่ว่าไม่ได้ทอนะเสร็จในวัน
พระเนี่ยเหรอ อ๋อ อ่า
อ่า
นั้นเหมือนกันยังอยู่ในวัดตามเยอะ
ทอแต่ว่ายังไม่ได้เย็บ
ไม่ทอไม่ทอ
ไม่ทอแล้วจะเป็นผ้าได้ไงเท่า
ก็เขาทอมาแล้วไงเป็นผืนมาแล้ว
นั่น
อ่าทอแต่
เป็นผืนมาแล้ว
ทอเป็นผืน
พอแต่
ทอมาแล้วเป็นผืน
แต่ยังไม่ได้เย็บ
ยังไม่ได้เย็บ
มาตัดเย็บ
ไม่ได้เย็บไม่ได้ย้อม
ไม่ได้เย็บแต่ก็ไม่ได้ย้อมยัง
อืม
ใช่
ไม่ได้กำหนดว่ายังไม่เป็นทุอธิษฐานว่าเป็นผ้าอะไร
ยัง
อ๋อเป็นผ้าเฉยๆ
แต่เป็นผ้าขาวมา
คือผ้าดิบ
ผ้าดิบ
ผ้าดิบ
เอาผ้าดิบมาเป็นผ้าพระกฐิน
เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าทำไมต้องมีจีวรต้องมีผ้าขาวอยู่ข้างบนนั่นคือตัวนั้นไปทำผ้ากฐิน
อ๋อ
ผ้าขาวๆอยู่ข้างบนกฐิน
งั้นผมขอถามต่อนิดนึงเลย ระหว่างกฐินกับผ้าป่ามันต่างกันตรงไหน
โอ้เยอะแยะเลย
กฐินเนี่ยมันเป็น
หนูสงสัยมานานละ
เออสงสัยใช่ไหม
ทาน มันเป็นทานที่จำกัดการนะคุณมันมีเวลาที่จะถวายแค่อะไร
อ่า
หนึ่งเดือน
เริ่ม 1 เดือน
ผ้า
นะ
เริ่มต้นตั้งแต่
ป่าเลย
บอกภาษา
แรม1ค่ำเดือน10จนถึงกลางเดือน
ค่ะ
12
12
ใช่
อ๋อ
ก็เรียกหน้ากฐิน
คือจบ1 เดือนแล้วก็พ้นจากนี้ก็ทอดไม่ได้แล้ว
ก็คือหลังออก
พ้นจากนี้
แล้ววัดหนึ่ง
พรรษาเดือนหนึ่ง
ก็เป็น
ใช่
อ่
ผ้าป่า
อ๋อ
า
แล้ววัดหนึ่งก็ทอดได้ครั้งเดียว
ใช่
อันนี้หมายถึงทอดกฐินนะ
อ๋อ
ใช่
แต่ผ้าป่า
ทำได้ทุกวัน
อืม
ผ้าป่าได้ทุกวัน
เช้ากลางวันเย็นกัน
คือ
อ๋อ
กฐินเนี่ยหนึ่งเป็นมีหน้าหนึ่งเดือนสองนะ
เออมีฤดูมัน
มีพระวินัยกำหนดชัดว่าทำอย่างไร
เออ
คือกฐินเนี่ยมันเป็นวินัยกรรมเป็นตัวกำหนดคือเป็นเครื่องคือเป็นพิธีกรรมที่กำหนดในพระวินัยเป็นวินัยปิฎก
อืม
วินัยกรรมส่วนพระป่าเนี่ยไม่ได้อยู่ในพระวินัย
ไม่มีก็คือ
อ๋อ
มาขึ้นมาที่หลัง
การให้ทานธรรมดา
อ
เกิดขึ้นทีหลัง
ืม
เกิดขึ้นที่หลังในยุคหลัง
คือมันมาอย่างนี้
มันมายังไงพี่เออ
เนื่องจากว่าพระวินัยอนุญาตบอกว่า
ๆได้ให้รับทาน
ให้รับทานแล้ว
ข้าบดีจีวร
ให้รับผ้าบริจาคเนี่ยนะได้แต่ไม่ได้กำหนดเป็นหน้านะ
อ๋อ
เพราะนั้นคนก็เลยทอดผ้าป่ากันเนี่ย
ผ้าป่าก็ได้ตลอด
แล้วผ้าป่าเนี่ยตามภูมิภาคต่างๆเขาก็จะถวายไม่เหมือนกัน
โอ้นะครับ
ฉันตัวอย่างยกตัวอย่างให้ฟังเคยไปอยู่อีสานสมัยที่หลวงพ่อชาท่านยังมีชีวิตอยู่นะ
อ่า อ่าครับหลวงปู่
เราก็นอนอยู่ในกุฏิเนี่ยเขาก็มีคนมาเคาะประตูป๊อกป๊อกป๊อก
ให้ไปชักผ้าป่า
ไม่บอก
ไม่บอกอ๋อ
เคาะประตูก๊อกก๊อกแล้วก็จุดเทียนไว้หน้าประตูหนึ่งดวง
โอ้ เออ
แล้วก็เราก็เอ๊ะจุดเทียนหน้าประตูอ๋อเขาจะมีการถวายผ้าป่า
โอ
เราก็เดินตามเทียนไปเขาก็จุดในกลางคืนนะ
้ ยังไงเขาจุดเป็นระยะระยะเออ
กลางคืนนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปฟาดต้นไม้ไว้
แล้วก็ไม่ได้พาดต้นไม้
วางที่ไหนอ่ะ
วางไว้กับศพ
อ๋
อ๋อ วางไว้กับศพเลย
อผ้าบางสกุล
วางไว้กับศพ
ผ้าบางสกุล
แล้วก็ ไม่มีคนนะ
อ่าอ่า
ไม่มีคนเคาะประตูแล้วก็จุดเทียนแล้วก็เดินไปในป่าช้าเจอแต่ศพ
มีแต่ศพ โอ้ อ่า
เสร็จแล้วก็ไปเจอก็เราเป็นที่รู้กัน
ศพนี่หมายความว่าศพเลย
นอนอยู่กันนั่นแหละ
นอนอย่างนั้นเลย
แล้วเขาก็ทำไม้กระ
กระดานอก
ดานหกพอเหยียบปุ๊บศพก็
อ่า
ก็มอบผ้าให้
ลุกปั๊บ
เฮ้ย
เด็ก อันนี้ทางอีสานยังมีอยู่
อย่างนั้นเลยเหรอหลวงปู่
ใช่ ถ้าฝันอ่อนเนี่ย
อ่า
ไป
แล้ว
ผีไม่วิ่งตามไล่
ในทางภาคอีสานยังมีอยู่แล้วเมื่อก่อนภาคกลางก็มี
โอ้โห
เนอะ
เธอคิดได้ยังไง
อันนี้อำเภอวาลิ
เหมือนทดสอบจิตอะ
อำเภอวาลิน
ค่ะ
หลวงปู่ตกใจไหม
ไม่ได้ตกใจก็เป็นที่รู้กันพระเขาจะรู้กันไงว่าวิธีผ้าบางสกุละคือญาติเขาตายไงญาติเขาตายแล้วเขาจะทำกิจกรรมคือไม้เนี่ยมันเขาจะทำไปเป็นกระดานหกพอเหยียบปุ๊บเนี่ย
อ๋อเขาจะรู้ อ๋อ เป็นกระดาษหกพอเหยียบปั๊บมันกระดก
ผีกระดกขึ้นมามือก็อย่างนี้อยู่แล้วไงเขาก็เอาจีวรวางพาด
อ่า อ๋อวางอยู่ตรงนี้
ผีนอนอยู่ก็ลุกพรึบมาอย่างเงี้ย
กลางคืนด้วยนะ
เมื่อก่อนภาคกลางก็มี
อ๋อเหรอฮะพี่มาศ
ผม
โอ้นี่ผมเพิ่งรู้นะ
ไม่เยอะนะแต่ผม
นี่คือพิธีทอดผ้าป่าเขาไม่ได้
ได้ยิน
เออ
มาเอสาหังหรือไม่ได้นะโมตัสสะอะไรเลยเขาเคาะประตูแล้วจุดเทียน
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
อันนี้เขาเรียกบังสกุลจีวร
เป็นผ้าบางสกุลจีวร
อ๋ออย่างนี้ก็บังสกุลจริงเลยเพราะว่า
ไม่ใช่
เอ้าก็บางสกุลที่เอาจากศพก็ไป
จากศพเลย เอาจากศพเลย
อนิจจาวัฏสังขารามือก็สั่น
โอ้โห หวาดเสียวมากเลย
น่ากลัว
อันนี้สมัยก่อนที่ภาคกลางก็มีแต่ตอนหลังก็
เออ
ภาคกลางไม่เคยเห็นแต่เห็นนะภาคอีสานเจอ
เหลือ มีเรื่องเล่าอยู่วัดที่เป็นวัด
แต่วัดสะเกตตาฉันเคยเล่าให้ฟังก็มี
มี
มีภาคกลางก็มี
เยอะมากตอนนั้นน่ะตอนหามันลงแล้วก็ผี
อ๋อหาลงคนตายเยอะ
คนตายเยอะแหละ
วัดสะเกตในยุคที่เป็นวัดสะแก ไม่ใช่สะเกต
อ๋อ
เดิมชื่อวัดสะแกแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
อืม
อย่างที่ว่าเนี่ย
แล้วก็ถึงเวลา
เพราะมันใกล้ประตูผีใกล้อะไรกันอยู่นั่นน่ะ
ตาไปบวชก็จะใช้วิธีแบบนี้แหละไปกลางคืนแล้วก็ไปเดิน
เออ โอ้ยพระใหม่ๆขวัญเสียเลย
เขาชอบลองของ
เออ
โยมเนี่ยชอบลองของกับพระใหม่
อ๋อ
แล้วสมัยนั้นฉันบวชไม่กี่พรรษาไง
อ่า
พระแก่ๆเก่าๆก็เยอะไม่ยอมจุดธูปไม่ยอมจุดเทียนไม่ยอมเคาะประตู
อ๋อ
เขาดูว่าใครจะมีสติมากน้อยไงแล้วโยมแอบดูนะไม่ใช่ว่าหนีไปไกล
เขาเรียกว่า อ๋อแอบดูกันอยู่
อืม
แอบดูแต่ไม่ให้เรารู้ว่ามีโยมแอบ
ค่ะ
ให้เงียบไว้อย่างเดียวสงัดเลย
ให้เงียบไว้ แบบประมาณนั้นสงัดสงัด
แล้วหลวงปู่มีไหมพระวิ่งเพ่นกันอุตลุดมีไหมพระเป็น
คนอื่นไม่รู้แต่ฉันน่ะมือสั่นแล้ว
<laughs> ที่ไม่วิ่งตกใจเนี่ยสั่นอยู่
เอารักษาฟอร์มไง
คือขา
รักษา
ฟอร์ม
ฟอร์มดีไม่มีย้วย
ฟอร์ม
ถ้าเป็นผมก็คือขามันสั่นแล้วมันไปไหนไม่ถูกอยู่กับที่เลย
ค่ะ มันไปไหนไม่ถูกเหมือนกัน
โอ้โห4 ทุ่มมาเคาะประตูแล้วจุดเทียน
นะคะ
เออ
เนี่ยคุณ
เดิมที่ในอินเดียนี่นะไม่ใช่ทำอย่างนี้ด้วยนะไปเอาผ้าที่เขาห่อศพ
อ่า เออ
เอาไปเก็บ
อ๋อผ้าห่อศพเลย
ที่ศพลอยน้ำมา
จริงเลยฮะจริงๆเลยฮะของจริง
ถ้าคุณไปอินเดียตอนนี้คุณจะเห็นว่ามันก็น่าจะเป็นอย่างที่ตามตำนาน
เห็นศพ
2,000 ปีนะถ้า
คือที่ท่
ยังเป็นอยู่
ยังเป็นอยู่
าสีคาร์ดเนี่ยนะเขาเวลาเขาเอาศพไปเนี่ยนะเขาเผาบ้างสุกบ้างติดบ้างคือไม่หมดอะโยนลงน้ำเลยอะ
คือเผาเนี่ยนะตัวทั้งตัวเนี่ยนะเขาห่อผ้าถ้าเป็นข้าบดีเนี่ยเขาจะใช้ห่อหลายชั้น
ลงน้ำ ที่พาราณสีเห็น อ่า
ไอ้เวลาเผาเนี่ยมันก็เผาไหม้ชั้นแรกแรกไอ้ชั้นในเนี่ยมันไหม้ไม่สุกเพราะว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยท่านถามเขาว่าไอ้เตานั้นน่ะ 2,000 กว่าปีไม่เคยดับ
อ๋อใช่ไม่ดับฮะเขาไม่เคยให้ดับ
ตลอดระยะเวลา 2,000 กว่าปีมาเนี่ยตรงนั้นไม่เคยดับเลยแล้วเมื่อไม่เคยดับแล้วมันเผารอศพกันนะทุกนาที
ไม่ดับเลยที่พาราณสี เข้าตลอด
อืม
เข้าตลอดเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เผาให้ไหม้
บางทีไม่ไหม้ก็กวาดลง
อืม
กวาดลงมันก็ลอย
แม่น้ำเลย
ไม่อยู่กับปัจจัยสองอย่างหนึ่งนะ
น้ำ เงินมีไหม
มีตังค์
มีไม้ฟืนมีเงินซื้อไม้ฟืนไหม
มีเงินซื้อไม้ไหม
อืม
ถ้ามีเงินซื้อไม้มากก็เผาไหม้
ไม่มีไม้ก็ครึ่งเดียวก็มี
ถ้าไม่มีเงินซื้อไม้ก็
อืม
เป็นพิธี
เกี่ยไป
ก็หมดเท่านั้นก็กวาดล
ใช่
ก็กวาดลงทีนี้พระทำไงอ่ะ
งแม่น้ำเลย อ่า
พระก็ไปอยู่ปลายน้ำก็ไปดึงเอาผ้าพวกนั้นมาดิ
อ๋อ ก็ไปเอาศพแล้วก็เอาผ้า
เขาก็เรียกไม่เอาศพเอาผ้า
เอานั่นสิดึงศพเข้ามาเพื่อเอาผ้า
ดึงศพ
เพราะว่า
เอาผ้า
เพราะฉะนั้นในยุคนั้นเนี่ยนะฮะมันก็คือ เขาห่อศพจริงๆแล้วก็พระก็ไปเอามาใช้จริงๆ
ผ้าห่อศพ ผ้าที่ทิ้งขยะเขาจึงเรียกว่าผ้าบัง
ค่ะ
เปื้อนฝุ่น
สุกุระจีวรหรือผ้าเปื้อนฝุ่น
คือไอ้แบบเนี้ยที่พาราณสียังมีเพราะผมไปถ่ายรูปก็เห็นอยู่การเผาอย่างที่หลวง
ค่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยน
ปู่บอก ไม่เปลี่ยน
คือ
2,000 กว่าปี
ไฟยังคงติดตลอด
อาสีคาร์ดเนี่ยนะ เขาเรียกว่า ตรงเนี้ย เป็นท่าเผาศพนี่นะตรงกับข้ามผ้าเผาศพเนี่ยก็เรียก Bank of Hell ก็คือฝั่งนรก
ฝั่งนรก
ไอ้ฝั่งสวรรค์อยู่ฝั่งนี้
คือฝั่งสวรรค์คือที่เผาศพ
คือเขาเชื่ออย่างนั้นใช่
ที่เผาศพ
ไอ้ฝั่งนู้นเขาเรียก
ไหม
เอาความเชื่อในแม่น้ำคงคา
ฝั่งนรกไม่มีคนไม่มีบ้านเลย
ไอ้ Bank of Hell นี่วันหนึ่งผมเคยขี่
ค่ะ
เคยพี่เคยไปไหม
มอเตอร์ไซค์ ไป
ขี่มอเตอร์ไซค์
เป็นไง
ผมขี่จักรยานไป
ด้วยอ่ะ
ไปไอ้แบงก์ออฟเฮลนั่นน่ะ
อ๋อเราขี่จักรยาน
ไปเลยไอ้ของกระดูกเป็นเนินไว้มีแต่อีแรง
อ่า
อ๋อ
เลยไปหน่อยเดียวคุณรู้ไหมอะไร
อะไร
มันปลูกแตงโมดกลูกมันเริ่มเทิมเลย
อ๋อ
ปุ๋ยมันเยอะไง
คือหน้าตรงนั้นเนี่ยน้ำมันขึ้นน้ำมันลงแล้วถึงเวลาเนี่ยมันก็จะซัดเอาไปกองไว้ตรงฝั่งตรงข้ามไง
อ๋อไอ้ฝั่งนู้นมันไม่มีบ้านช่องเลยละ
ไม่มีบ้านช่องแล้วมันกลายเป็นเกาะเหมือนกับศพเหมือนกับอะไรๆก็ไปลอยเกาะอยู่ตรงนั้น
ใช่ใช่ใช่ ก็ไปเกาะกันอยู่ตรงนั้นอ๋อ
แล้วคนก็ไปปลูกฟักทองปลูกฟักปลูกพริกปลูก
อ๋อ
แล้วเลยจากนั้นไปหน่อยเนี่ยเป็นวังมหาราชาแต่ไกลไปหน่อย
อะไรต่ออะไร
ใช่
ฝั่งนี้ผมเคย
เขาเรียกวังแดง
ผมเคยไป
คือฝั่งเนี้ยเก๋ฝั่งที่เขาว่าสวรรค์เนี่ย
ค่ะ
กษัตริย์จิกมี่เอ้ยใครต่อใครเขาจะมีบ้านอยู่ตรงนั้นหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เพราะถือว่าเป็นที่ที่อยู่กับแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์
อ๋อค่ะ
ปราสาท เขาใหญ่ๆหลังใหญ่
เลยจากตรงนั้นมาหน่อยเนี่ย
อือฮึ
อ่า
จะมีแป้นไม่สมัยก่อนเนี่ยนะฮะ
ๆ
สมัยก่อนเนี่ยพอสามีตายเนี่ยนะผู้หญิงต้องกระโดดเข้าไฟเรียกปีซีสตรี
เยอะกันเลย
ก็คือฆ่าตัวตายพร้อมกับการถูกเผาตอนหลังพออังกฤษไปปกครองอังกฤษเลิกพิธีนี้
อ๋อ
ก็เลยมีบ้านให้แม่ไม้อยู่นุ่งขาวห่มขาว
อันนี้รายการนำเที่ยวอินเดียเหรอจ๊ะ
นุ่งขาวห่มขาวมีอยู่
พาราณสี
เราความเชื่อ
จากน้ำท่วมไปสู่
ไป
จาก
แม่น้ำที่เขาปล่อย
อ่า
น้ำท่วมปราจีนบุรีไปโผล่ได้ยังไง
ศพไหล ไป
งานพาราณ
พาราณสี
พาราณสีเลย
สีค่ะ
ไม่พูดให้ฟังว่าไอ้ผ้าเผาศพมันอยู่ตรงนี้
ค่ะ